จะแยกได้อย่างไรว่าสิ่งที่รู้จากการปฏิบัตินี้เป็นปัญญาญาณหรืออุปาทาน สภาวะนี้เป็นของจริงหรือคิดไปเอง ขณะที่คุณกำลังนั่งสมาธิอย่างสงบ ก็เกิดแสงสว่างวาบ เกิดความสุขท่วมท้นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หรือจู่ๆ ความรู้ในหลักธรรมก็ไหลเข้ามาทำให้เข้าใจความจริงของจักรวาลอย่างทะลุปรุโปร่ง ซึ่งความคิดที่หลายคนผุดขึ้นมาก็คือ เรากำลังจะบรรลุแล้วแน่ๆ สำหรับนักปฏิบัติธรรมแล้ว นี่เป็นคำถามสำคัญที่ต้องทบทวนกับตัวเองนะครับ ดังที่เราเห็นในสมัยพุทธกาลที่นักบวชมากมายที่เข้าใจผิดว่าตนบรรลุธรรมแล้ว และไม่รู้ความจริงข้อนี้ตลอดชีวิต แล้วเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือปัญญาญาณที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์จริง ๆ ไม่ใช่อุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่นที่จิตปรุงแต่งขึ้นมา ซึ่งไม่เพียงแต่จะไม่ทำให้เราก้าวหน้า แต่ยังจะพาเราหลงทางไปไกลกว่าเดิม และเสียโอกาสที่จะถึงเป้าหมายที่แท้จริงได้ภายในชาตินี้ มาดูเกณฑ์ตัดสินง่ายๆ 3 ข้อนี้กันครับ 1. ผลลัพธ์ต่อกิเลสเป็นอย่างไร ลดลงหรือเพิ่มขึ้น ปัญญาญาณจะนำไปสู่การลดลงของกิเลสเสมอ เพราะหลังจากเกิดความรู้แจ้งนั้นแล้ว จะนำไปสู่ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด จนจิตคลายออกจากความโลภโกรธ หลง กลายเป็นความสงบ สันโดษ อ่อนน้อมถ่อมตน และเบาสบายมากขึ้น ในขณะที่อุปาทานจะนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของกิเลสอย่างละเอียดอ่อน เช่น มานะ หรือความถือตัว และตัณหา หรือความอยากทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราเก่ง เราปฏิบัติได้สูงกว่าคนอื่น รู้สึกพองฟู มีอัตตาตัวตนใหญ่ขึ้น และเกิดความอยากที่จะให้สภาวะดีๆ แบบนั้นเกิดขึ้นอีก 2. สิ่งที่ถูกรู้คืออะไร